รอยนั่นรอยกลางนะพุ่งขึ้นไปเลย เอาล้อ
โอ้ย นั่นละ เนี่ยแหละทางกลับบ้านเรา ไม่รู้จริงป่ะ
นิ่มจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ
เอาละครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่คาวาซากิโปรโมโตสปอร์ตปราจีนบุรีนะ ชื่อนี้อาจจะคุ้นๆนะครับ เพราะว่าที่นี่เป็นเจ้าของเดียวกับที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่เราพาไปคราวที่แล้วนะครับนะคราวนี้ผมจะพามาดูคันนี้ครับผมนี่คาวาซากิ KLX 230 R ใหม่เอี่ยมใหม่ยังไงดูซองยังไม่แกะเลยอ่ะโอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผม อิทธิพัฒน์เฟื่องรัตน์นะครับ เซลเจมส์
เซลเจมส์ใครอยากได้รถจากเซลเจมส์ติดต่อได้เลยที่นี่นะครับผม
ใช่ครับผม
เซลล์ที่เนี่ยขายรถอะไรบ้าง
ก็ ที่นี่ก็จะเป็นขายรถตั้งแต่คลาส125 ซีซีนะครับถึง 400 ซีซี นะครับ
แล้วก็ตัวนี้ก็อยู่ในคลาสเดียวกันเหมือนกัน
ใช่ครับผม
230 ก็จะเรียกว่าตอนนี้เป็นรถที่ จบที่สุดแล้วนะ
ใช่ครับ
สำหรับเจ้าตัว 230R ที่เป็นรถแนว มันเป็นแรลลี่เอนดูโรนะครับแล้วก็มาพร้อมยางดูดอกยางดิตัว R ไม่ให้ดอกยางที่แบบไม่เหมือนกับตัว standard ตัว SE นะทั้งยางหน้ายางหลังนะครับผม swing arm อลูมิเนียมแล้วก็โอ้โหน้ำหนักเบาถังพลาสติกที่นี่ เวลาจะ service จะสั่งอะไรอะไรยังไงที่นี่ทำได้ไหม
ทำได้ครบวงจรใช่ครับผม
มี service
service สั่งอะไรเคลมประกันได้หมดเลย
โชว์รูม
ครับ
ของเราเนี่ยโปรโมโตสปอร์ตปราจีนบุรีเนี่ยตั้งอยู่ที่ไหน
ถ้าวิ่งมาง่ายๆเลยนะครับเส้น304
อ่า
นะครับ ถัดจากทางมาทางฉะเชิงเทรานะครับตั้ง
อ่า
location ง่ายๆก็จะเป็นนิคม304นะครับนิคมอุตสาหกรรม304จะตั้งอยู่หน้านิคมเลย
ตั้งอยู่หน้านิคม 304
ใช่ ครับ
แล้ว
จะสังเกตได้ง่าย
ช่องทางติดต่อมีอะไรบ้าง
ช่องทางติดต่อก็จะมีแฟนเพจนะครับ ก็จะเป็นคาวาซากิโปรโมโตสปอร์ต
เบอร์ติดต่อ
เบอร์ติดต่อก็ 063 นะครับ 439 5577
สำหรับใครที่สนใจนะครับในบริเวณนี้ปราจีนบุรีสระแก้วนี่สามารถมาดูรถที่นี่ได้สั่งจองที่นี่ได้ส่งให้ถึงบ้านเลยด้วยไหม
ได้ ส่งถึงบ้านครับส่งฟรีถึงบ้าน
โอเคครับผมหลังจากได้รถแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปเที่ยวที่ ห้วยสมงจังหวัดสระแก้วตามมาดูกันว่าตอนนี้เขารอรับน้องแบบว่าชุดใหญ่เลยเดี๋ยวมาดูว่าผมจะสามารถรอดจากการโดนรับน้องได้หรือเปล่าไปดูกันครับ ครับก็ หลังจากที่เราขี่กันมาทั้งวัน นะ ตอนนี้ยังไม่ถึง ห้วยสมง จุดหมายของเรา เพิ่งจะมาถึง เรียกว่าจุดเริ่มต้นเส้นทางห้วยสมง ตรงนี้ ปางสีดา3ทางสนุกไปดูกัน เราก็มาถึงจุดไฮไลท์นะครับซึ่งเป็นทางข้ามลำธาร แต่ดินด้านล่างเนี่ย เละมากนะครับผม ตอนนี้คันแรก นำขบวนติดไปแล้วเรียบร้อยนะครับ
ไป กลับบ้าน เดี๋ยวรองเท้าเลอะ
ก็ เนี่ยแหละทางกลับบ้านเรา
นี่จริงป่ะ
รอยหน้ารอยกลางนะพุ่งขึ้นไปเลย เอาล้อ
โอ้ย โอ้ หน้าตามันเป็นยังไงวะเนี่ย อื้อหือ
ไม่มีประโยชน์แล้ว
ตอนนี้นะครับผม ไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับแล้วก็ เรากำลังจะข้าม ห้วย ซึ่งค่อนข้างจะโหดพอสมควร
ริมจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ
ลงริมไม่ได้หรอก
ขาดไปแล้ว
รถแม่งมีทุกคัน
ขาดเสมอ
ตรงไหนอ่ะ นี่นี่จมมิดเลยนี่
นี่ไง
โอ้โห
เนี่ยมันจะต้องไปตีร่องริม
เราเจอตัวปัญหาแล้วนะครับปัญหามันคือตัวนี้
ไม่โผล่เลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้โหแค่นี้เองอันนี้คือมันขาดจากกันใช่ไหม
โผล่ไหม
DIY กำลังจะเกิดขึ้น เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย โอ้โห สุดยอด ว้าว นั่นละ โอเค เอาละครับผมก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับสำหรับเส้นทาง จังหวัดสระแก้ว ตรงนี้คือห้วยสมงแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ห้วยสมง
ในที่สุดเราก็มาถึงห้วยสมง ผมก็คิดว่า มันก็ไม่มีอะไรอ่ะก็ทางสัตว์แรลลี่
ใช่
ที่ไหนได้ กับดักเพียบ บอกเลยเป็นทริปที่ โอ้โหต้องจดจำแล้วสำคัญที่สุดคือรถพัง
รถยังหอบอ่ะ
2 รอบ ป๋าซ่อมให้ด้วยโอ้โหเพราะฉะนั้นใครอยากมาเที่ยวสระแก้วนะครับผมห้วยสมง นอกจากเส้นทางนี้มีเส้นทางอื่นอีกไหม
มีครับมีหลายเส้นอยู่ มีเยอะ
รถ Adventure มาได้
ได้
รถ Enduro มาได้
มาได้ ATV มาได้
ATV มาได้อ๋อ โอเคครับผมงั้นก็ถ้าใครสนใจสระแก้วเอนดูโร่นะครับผมเดี๋ยวจะ
เจ๊น้องเจ๊น้อง
ที่อยู่เบอร์โทรตามนี้นะครับแล้วอยากให้มาลองจริงๆแล้วก็เตรียมตัวให้ดีนะน้ำข้าวอาหารเอามาให้ครบ
มีทุกรสชาติ
อะไหล่รถเอามาให้ครบผมบอกเลยที่นี่ ไม่ธรรมดา เจอกันทริปหน้าครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับรายการ Dirt Line Society เราด้วยเจอกันรอบหน้าครับสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ